ตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะมีความปั่นป่วนในวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับมีเรื่องหนึ่งมีอยู่2เรื่องที่เราต้องติดตามเรื่องแรกคือการประมูลพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานะครับ3ปี วันนี้แล้วก็10ปีวันพรุ่งนี้วันมะรืนเป็นตัว30ปี3วันนี้มีความหมายมากนะครับถ้าประมูลออกมาแล้วไม่ work นะฮะ bond yield ก็เด้งขึ้นแต่ผมเดาว่าน่าจะโอเคนะ ก็น่าจะประมูลแล้วออกมาดีนะครับ bond yield ก็อาจจะถูกกดลงไว้ นะครับตลาดหุ้นอเมริกาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปั่นป่วนรุนแรงอะไรมากก็ได้นะครับช่วงนี้คนแห่กันในการประมูลอะไรก็เอาหมดอย่างเช่นในเมืองไทยเราจะเห็นได้ว่าให้ประมูลพันธบัตรใช่ป่ะเกลี้ยงพริบตาเดียวเกลี้ยง ถามว่าทำไม มีแต่คนบอกมันมีบางโพสต์มันมีบางคอมเมนต์บอกว่า โอ้โหรัฐบาลทำแบบนี้เป็นการดูดเงินออกจากแบงก์อะไรก็ว่ากันไปเอา ก็เขาต้องขาดดุลงบประมาณปีนึงตั้ง 700,000 น่ะจะไม่ให้เขาออกพันธบัตรแล้วจะให้เขาออกดอกเบี้ยถูกๆมันก็ขายไม่ได้ดิแต่คนลืมคิดไปนะครับว่าพันธบัตรมัน5ปีกับ10ปีนะ ดอกเบี้ย 3% เนี่ยมันคือคุณต้องถือ5ปีนะเว้ย แล้วคุณคิดดูดิถ้าเกิดรัฐบาลเกิดดำเนินงานผิดพลาดแล้วทำให้ค่าเงินมันเฟ้อรุนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่ค่าเงินบาทอ่อนรุนแรงคุณถูกฝังเลยนะครับแทนที่คุณจะเอาเงินตรงนี้ถึงเวลามีเรื่องแล้วคุณ move ไปซื้อทองไปซื้ออะไรก็ได้หนีเงินบาทเนี่ยคุณทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้น 3% ผมว่าก็สมเหตุสมผลกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำจนเกินไป แน่นอนว่ามันสูงกว่าบัญชีอะไร ฝากอะไรเขาไปเอาเปรียบเทียบ 3% มันจะมีโพสต์ทางไลน์อันนึงอ่ะแม่งไปเปรียบเทียบว่ารัฐบาลให้ 3% แต่เงินฝากแบงก์ 0.5% ไม่ใช่ มันมีช่องทางในการที่คุณจะฝากแบงก์ได้ดอกเบี้ยในระดับ 1.5% ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบงก์ใหญ่ทุกแบงก์คุณก็ไปฝากแบงก์กลางแบงก์เล็กเด้ ดอกเบี้ยดีๆก็มีเยอะหรือคุณจะซื้อหุ้นกู้อย่างอื่นก็ได้ ถูกป่ะพออ่านแล้วแม่งแบบคนที่ไม่รู้ก็ตื่นตระหนก panic จริงๆมันต้องถือตั้ง5ปีนะครับแม้ว่าจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆไตรมาสหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นผมผมก็จะไม่โถมไปที่พันธบัตรรัฐบาลทั้งหมดเหตุผลเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะมีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าในผู้กำกับนโยบายและจะทำให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรงค่าเงินอ่อนค่ารุนแรงหรือเปล่า เกิดอยู่ดีๆรัฐบาลไทยแม่งเกิดงี่เง่าทำแบบเวเนอย่างเงี้ยใช่ไหม ใครจะไปรู้วันนั้นผมดูแลเงินตัวผมเองดีกว่าผมจะชอบให้เงินของผมไม่อยู่ในที่ที่ถูกฝังนานจนเกินไปนักสามารถหนีได้ หนีได้ หนีได้ นะฮะก้อนนี้เอามาหนีได้ซึ่งการเงินฝากประจำก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี เงินฝากประจำถ้าเกิดคุณถอนออกมาก่อนกำหนดใช่ป่ะคุณก็ไม่ได้ดอกเบี้ยก็จริงแต่คุณหนีได้ไง คุณยังหนีได้แต่พันธบัตรคุณจะหนียังไงคุณจะไปขายตลาดรองได้เหรอสภาพคล่องมันมีเหรอตอนนั้นน่ะ ใช่ป่ะ กลับมาต่อเนื่องนะครับนอกจากที่คุณจะต้องติดตามดูเรื่องการประมูลพันธบัตรนะฮะ การประมูลพันธบัตรนะฮะ ที่เราต้องติดตามใช่ป่ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของ CPI ที่เราต้องติดตามด้วยนะครับCPI นะครับ CPI ก็จะติดตามก็ในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้น่าติดตามนะครับ โดยเฉพาะตัว Core CPI นะครับ MOM ถ้า ขยายตัว ต่ำกว่า 0.3% นะครับ ขยายตัวต่ำกว่า 0.3% ก็ สบายใจว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยก็จะสูงมากขึ้นนะครับคือจริงๆแล้วว่าเจโรมพาวเวลเขาก็ออกมาพูดเลยนะว่าปีนี้เนี่ย ลดดอกเบี้ยลดแน่ไม่ต้องห่วง แต่ไม่รู้ลดเมื่อไหร่ และก็ที่เขาแน่ใจก็คือคงไม่ได้ลดเร็วๆนี้ก็แค่นั้น นะครับตลาดเองก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่ง ซีเรียสอะไรกับเรื่องดอกเบี้ยผมมองว่าตอนนี้ตลาดอะเรื่องดอกเบี้ยมันแค่เป็นเรื่องประดับ เอาเข้าจริงคือมันอาจจะมีการ take profit ระยะสั้นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับฉะนั้นในวันสองวันนี้ ไม่ว่าตัวเลขจะออกมาไปในทางไหนผมว่าหนีไม่พ้นที่ตลาดมันอาจจะต้องมีการปรับฐานลงมาก่อนบ้างนะครับแต่โอเคเราก็มีเรื่องที่ต้องติดตามก็แจ้งกันไป ปัจจุบันเนี่ยนะครับการคาดการเงินเฟ้อนะครับเฟด estimate ปีนี้ก็อยู่ที่ 3.1% นะครับก็ถ้าโดยภาพรวมแล้วมันออกมาแล้วต่ำกว่า 3.1% ในปีนี้ก็โอเค เพิ่มโอกาสในการลดดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ที่ 5.5 นะครับ ตลาดเริ่มก่อนหน้านี้เขาก็จะคิดว่าโหไม่ลดดอกเบี้ยละไม่ลดดอกเบี้ยละแต่หลังจากที่เฟดเริ่มให้สัมภาษณ์มากขึ้นเจโรมพาวเวลให้สัมภาษณ์มากขึ้น ก็เริ่มเชื่อแล้วว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยบ้างนะฮะลดดอกเบี้ยแต่อาจจะไม่ได้ลดเร็วๆนี้นะครับ นะครับถัดมารูปนี้นะฮะเช้าวันนี้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับก็คือค่าเงินเยน ค่าเงินเยนเนี่ยนะฮะ แข็งบรรลัยกันนะซึ่งตอนที่มันมาที่150เนี่ยเราก็คุยกันใช่ป่าวว่ามันมีโอกาสเพราะว่าอะไร เพราะมันมีการ net short position short ค่าเงินเยนไว้เยอะ แล้วเวลา short ทีไรเราคุยกันแล้วว่าเฮ้ยแม่ง เดี๋ยวมันจะมีการแข็งค่าลงมาจำได้ว่ามันเคยมีรูปหนึ่งเดี๋ยวไว้ไปหามานะฮะจำไม่ได้แล้วในอดีตไม่รู้วันไหนเดี๋ยวผมต้องไปหามานะครับของเดือนที่แล้วนะครับ ในที่สุดนะฮะณบัดนี้นะฮะค่าเงินเยนแข็งค่ามารวดนะฮะอย่างรุนแรงนะครับ3วันนี้ถือว่าหนักเลย แข็งมารวดๆเลยแล้วพอแข็งค่าเป็นแบบนี้หนีไม่พ้นครับ นิเคอิซึ่งแม่งปั่นชิบหายไววอดขึ้นไปเนี่ยนะฮะลงมาวันนี้กว่า 2.5% เห็นป่ะนี่คือเวลาโต๊ะจีนมันเลิกอ่ะมันโหด นะไม่ต้องการคำอธิบายและเหตุผลใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องการความเข้าใจอะไรทั้งนั้นโต๊ะจีนเลิกนะมันก็จะโหดแบบนี้แหละ นะครับปาทีเดียว 2.5% นะครับ สาเหตุประการสำคัญนะครับก็อันที่1ผมบอกแล้วว่ามันมีการเปิด short position ในค่าเงินเยนเนี่ยเยอะมากนะครับรุนแรงนะครับเขาเล็งกันว่า BOJ ยังไงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบาย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้เลยนะครับจากเดิมที่ตัวเลขรายงาน GDP ออกมาติดลบนะฮะติดลบประมาณ 1% มั้ง 1% เมื่อเทียบกับ QOQ เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าปรับเปลี่ยนตัวเลขใหม่นะฮะทบทวนตัวเลขปุ๊บกลายเป็น กลับมาบวก เท่ากับว่าญี่ปุ่นไม่มี technical recession พอไม่มี technical recession ก็ใช้นโยบายการเงินตึงตัวได้ดิไม่ได้มีเศรษฐกิจถดถอยแล้วนี่ถูกป่ะไม่มีแล้วนี่ไม่ได้ติดลบ2ไตรมาสติดนี่ คือคำว่า recession เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด2ระดับ ถ้าติดลบ2ไตรมาสติดนะฮะติดลบ2ไตรมาสติดนะฮะเขาจะเรียกว่า technical recession นะครับ GDP ติดลบแบบไตรมาสต่อไตรมาสนะไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยติดลบ2ไตรมาสติดเขาจะเรียกว่า technical recession ทำไมเขายังเรียกว่า technical recession เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ตัวเลขบางอย่าง นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของฤดูกาลมันอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวพอเป็นไตรมาสหน้ามันก็พลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้มันอาจจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราว คำว่า technical ก็คือเป็นเรื่องแค่เรื่องชั่วคราวมันเป็นแค่ ผลกระทบจากตัวเลขบางตัวเลขนะครับอันนี้คือระดับแรกแต่ถ้ามันจะเป็น recession จริงๆที่มันอาจจะติดลบไต3ไตรมาสแล้วก็มันเป็นที่เด่นชัดแล้ว ว่าเศรษฐกิจหดตัวจริงๆเขาก็จะประกาศกันอย่างเป็นทางการว่าเนี่ยคือ recession นะครับ อ่ะถัดมานะก็ สรุปแล้วมันไม่เกิดเขาปรับแก้ตัวเลข GDP นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าไม่มีแม้กระทั่ง technical recession อ้าว BOJ ก็จะมีการประชุมในสัปดาห์หน้าวันที่ 19 ก็มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าจะมีการส่งสัญญาณในการปรับเปลี่ยนนโยบาย แต่บทเอาเข้าจริงนะผมเดานะ <laughs> อุเอดะมันไม่กล้าหรอกจริงๆเป็นอย่างนี้มาตลอดอะนะครับสไตล์ขี้ป๊อตจะตายนะครับเพราะฉะนั้นพอไปใกล้ๆ BOJ ช่วงนี้ค่าเงินเยนมันอาจจะแข็งๆนะครับ มันอาจจะแข็งๆบ้างนะตื่นเช้ามาก็แข็งๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ผมเชื่อว่าอาจจะมีกลับไปอ่อนในสัปดาห์หน้าได้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว BOJ จะไม่ทำอะไรแล้วก็จะไม่ส่งสัญญาณใดๆออกมานะครับมันเป็นช่วงแบบเขา กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับทำอะไรไม่ถูกนะฮะแล้วยิ่งเจอตลาดหุ้นญี่ปุ่นโดนถล่มยับอย่างนี้ด้วยและให้เดานะพรุ่งนี้ลงอีก 2% ลงมันวันละ 2% อย่างเงี้ยคนมันก็จะเริ่มแพนิค บ้าบอใช่ป่ะ BOJ จะยิ่งไม่กล้าทำอะไรให้เดาได้เลยค่าเงินเยนก็จะไปตีขึ้นในอาทิตย์หน้าอีกอยู่ดีนะครับนอกจากค่าเงินเยนแล้วมันมีเรื่องนึงที่น่าสนใจคือแรงกดดันช่วงนี้เนี่ยพอเจโรมพาวเวลเขาส่งสัญญาณว่าปีนี้ลดดอกเบี้ยแน่แต่ไม่รู้ลดเมื่อไหร่ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ <laughs> ดอลลาร์แม่งปาก3วันที่ผ่านมาตั้งแต่ BOJ พูดตั้งแต่เจโรมพาวเวลไปพูดนะฮะ ปากแข็งค่ามากแต่เริ่มเห็นว่าชะลอก็อาจจะรอดูตัวเลขเศรษฐกิจรอดูการประมูลในวันนี้กับวันพรุ่งนี้รอดูตัวเลข CPI วันพรุ่งนี้ใช่ป่ะ นะก็เริ่มมีการแข็ง มีการอ่อนลงมาทีนี้ในช่วงเวลาที่อ่อนลงมาค่าเงินหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวชี้เป้านะครับแล้วก็มีผลต่อ dollar index ด้วยคือเงินปอนด์แข็งค่าที่สุดนะครับในรอบกี่ปีอ่ะในรอบเกือบปีนะฮะ เนี่ยนะครับในรอบเกือบปีครับปรับพุ่งขึ้นมาเงินปอนด์นะฮะก็1อาจจะเป็นไปได้ว่า1คุมเงินเฟ้อได้แล้ว นะครับคุมเงินเฟ้อได้แล้วเศรษฐกิจเริ่มมาอะไรก็แล้วแต่นะครับค่าเงินปอนด์ตอนนี้กลับมานะฮะ นะครับ แข็งค่าครับนะฮะ ถัดไปนะครับดอลลาร์น้ำมันนะช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทรงๆสุดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำมันเอาจริงๆนะผมว่าต่อให้ย่อก็อาจจะย่อไม่เยอะแต่ว่าผมขอขายก่อนแล้วกันถือมานานแล้วเบื่อ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะคือ มันจบจากเรื่อง OPEC Plus ไปแล้วไง มันก็ไม่มีปัจจัยกระตุ้นใช่ป่ะ แล้วก็มาเจอเรื่องการ take profit ของตลาดหุ้นต่างๆด้วยค่าเงินก็เริ่มมีการอ่อนค่าดอลลาร์มีการอ่อนค่าน้ำมันนี่ก็ยังไม่ยอมขึ้นอีกนะครับทรงมันเป็นแบบนี้ผมก็เลยปล่อยก่อนดีกว่าวะ นะครับก็ไม่อยากเสี่ยงกับตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในช่วงวันพุธวันพฤหัสนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบกลับพุ่งขึ้นอีกนะดีไม่ดีน้ำมันซึ่งช่วงนี้มันไม่ยอมไปแล้วเนี่ยก็จะมีการทิ้งลงมาได้ในวันพุธกับวันพฤหัสนี้นะครับ ส่วน ที่ผมเล่าไปในช่วงต้นนะครับก็คือเรื่องของ TFEX นะครับผมไปสรุปมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ก็ win rate โอเคมากเลยนะครับ เนี่ย4ครั้งหลังนี่คือกำไรรวดนะครับเสียดายครั้งนี้ เสียดายที่สุดก็คือครั้งไหนรู้ว่า2ครั้งนี้ ครั้งนี้เนี่ยลอง834เนี่ยแม่งวิ่งไปถึงอะไรว่า850ผมไม่ปิด นะต้องมาปิดที่835แล้วก็ผมก็มาเอาอีก834อีกครั้งหนึ่งแม่งวิ่งไปที่854ผมก็ไม่ปิดมาปิดที่838โอ้โหบทเรียนในชีวิตนะฮะ ขมขื่นยิ่งนัก นะฮะ กำไรเยอะๆไม่ปิดแต่ผมกำลังจะสื่อสารกับคุณว่าอย่างน้อยๆไม่ปิดก็จริงเนี่ย แต่ก็ไม่ขาดทุนนะเว้ยเท่ากับว่าจุดที่ผมเข้าอ่ะ มักจะงานดี เข้าใจป่ะ เราวันนี้ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ